สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดู ต้นประดู่ดอกแดงที่ผมปลูกไว้ อย่างที่ผมบอก ต้นประดู่ดอกแดงนะครับ ชอบความชุ่มชื้นในหน้าแล้ง แต่ชอบแดดในหน้าฝน พาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ ต้นประดู่ดอกแดงผมใส่ระบบน้ำหยดไว้ นี่ฮะ แตกยอดอ่อนได้ดีนะครับนี่1เดือนผ่านไป2เดือนแล้วครับที่ผมห่มฟางแล้วใส่ระบบน้ำหยด ดูนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับดูครับแตกยอดอ่อน ดูท่านผู้ชม ถ้า ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปปลูกได้ครับทำแบบผมได้ครับจะรอดทุกต้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู ครับถนนสีแดงของผม นี่ฮะ นี่ครับต้นประดู่ดอกแดง ครับ นี่ต้นอย่างเล็กเพราะผมเพิ่งปลูกเมื่อแล้งที่ผ่านมานี่เองนะแต่ถ้าต้นใหญ่ปลูกเมื่อปีกายนะปีครึ่งนะ พฤษภาเนี่ยก็2ปีนี่ครับต้นจะใหญ่ ดูครับนี่ครับผู้ชม นี่ฮะ ดูได้นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปปลูกได้ครับทำแบบผมนะ เพราะผมเคยลองมาแล้วมันก็ตายมั้งครับก่อนหน้า แต่ตอนนี้ไม่ตายแล้วผมรู้วิธีแล้ว นี่ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยโตแล้วครับดูครับ นี่ครับ ต้นประดู่ดอกแดง ผมบอกว่าต้นประดู่ดอกแดงหน้าแล้งอ่ะชอบความชุ่มชื้นตอนที่ยังเล็กอยู่ นี่ครับใส่ระบบน้ำหยดให้ดีนะครับ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะไม่ตายนะครับดูครับท่านผู้ชม เขียวนะครับปกติ หน้าแล้งนี่ครับ จะใบเหี่ยวแห้ง นะครับ ผมใส่ฟางห่มไว้ นะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดไว้สามารถอยู่ได้เป็นเดือนนะครับท่านผู้ชมนะผมใส่ระบบ น้ำหยด1ครั้งสามารถอยู่ได้1เดือน นะครับ ดูได้นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ดูทั้งสองฝั่งได้ครับนี่ครับ ต้นครับ ต้นประดู่ดอกแดง เนี่ยนี่ขนาดนี้นั่นนะฮะถ้าผมไม่ทำไปก็จะตายผมบอกตรงๆเลยครับนี่ฮะดูครับแตกยอดอ่อนแล้วครับดูนะ นี่ครับ ชอบความชุ่มชื้นในหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมแต่ชอบแดดในหน้าฝนนะฮะ พาท่านผู้ชมมาดูได้นะครับดูครับต้นนี้ครับนี่ฮะ ก็ไม่ตายนะครับดูครับผมเพิ่งปลูกเมื่อแล้งที่ผ่านมาเองนะครับนี่ครับ นี่ก็รอดแล้วครับ ถ้าดูต้นใหญ่ผมบอกผมมีต้นใหญ่หลายต้นอยู่ ดูครับสองฝั่ง ครับเนี่ยต้นใหญ่ของผม ต้นครับสูงครับต้นใหญ่ มีหลายต้นนะครับ ผมปลูกไว้ นี่ก็คือปีกว่าๆครับถ้าพฤษภาปีนี้ก็เท่ากับ2 ปี เนี่ยจะมีตัวแบบนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชมเนี่ยที่จะกินใบดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับเนี่ยแมง ผมไม่รู้แมงอะไรนะครับแมงปีกแข็งมั้งครับเนี่ยที่ชอบกินใบประดู่ ก็อย่าให้กินได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะ สูงอะสูงมิดหัวผมนะครับผมสูง170นะครับ เนี่ยผมพาดูถนนสีแดงยื่นต้นนี้สวยครับแตก วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ วิธีปลูกต้นประดู่ดอกแดงก็เข้าไปดูคลิปกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ